ช่างต้นทาทาชลบุรี
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอูช่างต้นทาทาชลบุรีนะฮะวันนี้รับเข้าอีกหนึ่งเคสนะตัวทาทาดีเซลนะตัวนี้จะเป็นเครื่อง 2.2 common rail 4 ประตู ลูกเบื้องต้นลูกค้าเพิ่งซื้อรถมานะเจ้าของเดิมบอกว่ารถสตาร์ทติดนะ แค่กล่องรีโมทเสีย รีโมทไม่มีสวิตช์กุญแจพังนะ เรียบร้อยยับ ก็ระบบไฟประมาณนี้นะ ลูกค้าก็ไปหาซื้ออันนี้มาละ ชุดสวิตช์กุญแจ แต่ว่ารีโมทไม่มีนะตัวนี้จะเป็นกล่องตัวสีดำ กล่องดำ เบื้องต้นเดี๋ยวเราจะมาทำชุดรีโมทเปลี่ยนสวิตช์กุญแจก่อนนะว่ารถคันนี้มันจะสตาร์ทติดไหมนะ มาตรวจเช็คความเรียบร้อยในเครื่องนะก็ดูน้ำนะครับ น้ำไม่มีนะ หน้าตาก็จะประมาณนี้กองโซล่าเคยเปลี่ยนแล้ว <coughs> น้ำมันเครื่องมีอยู่ <coughs> เดี๋ยวดูตัวเติมน้ำก่อนมาดูนะอันนี้กุญแจเนี่ยมาลอง test กันดูก่อนนะจะทำการปลดล็อกรีโมทนะ แบบไม่ต้องใช้รีโมทก่อน ตอนนี้นะมาดูอาการเบื้องต้นเราเสียบกุญแจปุ๊บ มาดูนะหน้าจอจะมีตัวล็อกอยู่นี่นะ รูปล็อกกุญแจล็อกอยู่ เห็นไหม อันนี้ล็อกอยู่นะ ล็อกกุญแจล็อกอยู่แล้วก็ บิดกุญแจนะ เงียบไม่มีเสียงอะไรนะ โอเคเดี๋ยวจะทำการเลื่อนรีโมทก่อนคือปลดล็อกก่อนจากกล่อง ตอนนี้นะระบบไฟมันรวนนะเนี่ยเห็นไหม ไฟพามาขึ้นเป็นไฟสูงด้วยนะ มีปัญหา ไม่รู้ว่ากล่องมีปัญหาหรือเปล่านะ ไม่สามารถเลื่อนรีโมทได้นะตอนนี้ การเลื่อนรีโมทลงอีกรอบนึงนะเพราะว่าดูว่ามันจะใช้ได้ไหมไฟมันรวนๆอยู่นะครั้งแรก 1 2 3ดูนะรอสัญญาณไฟกระพริบนะ รอสัญญาณไฟกระพริบพามาค้างแล้ว กระพริบ3 ครั้งออน1นะ รอสัญญาณไฟกระพริบนะ 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3อันนี้ลงเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราจะทำการสตาร์ทดูนะว่าจะสตาร์ทได้ไหม เดี๋ยวดูนะ ว่าจะสตาร์ทได้ไหม ก็สตาร์ทไม่ได้ รีโมทไม่ตอบสนองนะ สตาร์ทไม่ได้นะครับ ลูกกุญแจยังล็อกอยู่ เห็นไหม ปกติทำขั้นตอนแบบนี้ลูกกุญแจจะต้องปลดล็อกนะฮะ อันนี้ไม่สามารถสตาร์ทรถได้นะครับ กุญแจล็อกอยู่นะ กล่องน่าจะมีปัญหาด้วยนะครับ มาดูมอเตอร์สตาร์ทนะฮะ ไม่ทำงาน ขนาดอันนี้จิ้มตรงแล้วเนี่ย มอเตอร์สตาร์ทมีปัญหาด้วย เปลี่ยนมอเตอร์สตาร์ทหนึ่งตัว ทำกุญแจรีโมทแบบพับนะ แล้วก็เรียงเฟืองใหม่เพราะว่าเปลี่ยนคอกุญแจนะฮะ ให้มันใช้ด้วยกันได้หมด ทำรีโมทเสร็จเรียบร้อยนะพร้อมอัปเดตนะ โอเคสตาร์ทเรียบร้อยนะก็คือเดี๋ยวลองเบิ้ลหน่อย รถลากยาวๆนะเบิ้ลแรงๆเลย โอเค เหมือนหัวฉีดมีปัญหานะรถมีอาการควันดำด้วยนะเครื่องติดละเดี๋ยวมาไล่ดูอีกทีว่าเป็นอะไรนะครับแล้วก็เรียง ล็อกกุญแจใหม่นะฮะเขาเปลี่ยนสวิตช์ใหม่เปลี่ยนสวิตช์ที่คอกุญแจ ตัวนี้เปลี่ยนใหม่ เดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวว่าเป็นอะไร มาดูการไหลกลับของหัวฉีด สูบสี่ ไหลแรงนะ สูบสามโอเคไหลประมาณ สูบสอง ต่อไปสูบหนึ่ง โอเคนะ ตามนี้ หัวฉีดเดี๋ยวเปลี่ยนชุดซ่อม เปลี่ยนชุดซ่อมหัวฉีดนะสูบสี่ เป็นรอย หลังจากเปลี่ยนชุดซ่อมหัวฉีดนะสูบที่สี่ไป สตาร์ทติดง่ายกว่าเดิมนะมาดูน้ำมันไหลกลับนะ นิ่งๆเลยเรียบร้อย หลังจากซ่อมหัวฉีดเสร็จนะก็เดี๋ยวอันนี้เราไปทำแอร์มานะล้างระบบแอร์เปลี่ยนพัดลม blower แอร์นะแรกแอร์ไม่ทำงานแล้วก็มาดูไฟ check engine เด้งนะ กระพริบอย่างนี้รอบจะอยู่ประมาณ 4,000 รอบ รอบอยู่ 4,000 รอบนะ มาดูกันว่าเป็นอะไรนะ มาตรวจเช็คดูนะโค้ดขึ้นเกี่ยวกับ ระบบอากาศนะแล้วก็เซ็นเซอร์ เกี่ยวกับระบบไฟนะ เทอร์โบไม่ทำงาน เดี๋ยวมาดูกันนะว่าเป็นอะไรนะ ว่าเป็นที่กล่องหรือว่าอากาศมีปัญหา ว่ากล่องนะไม่มีตัวล็อกเลย ไม่มีอะไรเลย ก็คือเสียบไว้ประมาณนี้นะกดแค่เอากดไว้ประมาณนี้ กดไว้แค่นี้นะ หลังจาก ขยับปลั๊กกล่องใหม่นะมาติดเครื่องดู อันนี้โค้ดก็ลบไปแล้วนะเรามาเช็คโค้ดดู โค้ดมานะ อยู่กับอากาศ ลบออกแต่ว่าไฟโชว์ อันนี้ตอนนี้มีปัญหานะครับ ใช้ไม่ได้นะ ลองเปลี่ยนกล่องดูนะ ติดเครื่องติด โค้ดไม่ขึ้น เช็คโค้ดโค้ดปกตินะ ไฟลุก ดูไฟเครื่อง ไฟ check engine ไม่มีนะ ขั้นตอนต่อไปนะคือการลงทะเบียนกล่อง ECU นะ อันนี้ก็ลงให้เรียบร้อยนะเลข C 512นะตัวนี้จะเป็นตัว4ประตู512ตรงแล้วเรียบร้อย ต่อไปคือการ ปรับค่าการฉีดน้ำมันให้เข้ากับกล่อง ECU นะฮะ ด้วยระบบคอมพิวเตอร์ไป เซตค่าการฉีดน้ำมันให้เข้ากับกล่อง ECU กับกล่องใบใหม่ นี่ก็ปรับค่าการฉีดน้ำมัน เสร็จเรียบร้อยนะ เดี๋ยวไปลองวิ่ง test กันดู สอบวิ่ง test อัตราการเร่งก็โอเคนะไฟไม่มีโชว์ละ วิ่งดีเลย สำหรับคันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะ อันนี้เบื้องต้นลูกค้าซื้อเพิ่งจะซื้อรถมานะก็เอามาปลุกนะ กล่องECU มีปัญหารถสตาร์ทไม่ติดนะรีโมทกุญแจ อันนี้อัปเดตใหม่เปลี่ยนแบบเป็นแบบพับนะสวิตช์คอกุญแจที่กุญแจเวลาสตาร์ทก็ ยับเลยแปลงซะยับเลยนะทำซะยับ อันนี้ทำคืนเดิมหมดเรียบร้อยแล้วพร้อมล้างระบบแอร์นะ แก้ไขล้างระบบตู้แอร์ใหม่ เปลี่ยนพัดลม blower แอร์ แล้วก็เปลี่ยนกล่อง ECU ลงทะเบียนกล่องพร้อมอัปเดต ด้วยคอมพิวเตอร์นะ อันนี้จบสวยๆไปเลย สำหรับท่านใดนะ ที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทานะ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะ 0802222002 นะ
เรื่องรถทาทานึกถึงช่างต้นทาทาชลบุรี ซื้อขายซ่อมจบที่เดียวนะจ๊ะ